เราเนขอขอบใจหลายๆที่จัดกิจกรรมแบบแบบนี้เนาะให้เราได้มาตั้งความสัมพันธ์ะไม่ตี ส้างความฮักความเทงระบางตรงเหยียดตามเหียของพวกเขาให้เน่นเฟ้นขึ้นไปอีกเนาะตรงพันเท้าสามของพวกเขาหานไปแล้วตรงพันเท้าสี่ตรงพันเท้หาห้าตรงพันเท้าหกก็ขอให้ฮักเพลงกันตลอดไปและการโอบอใจที่จูดอันที่จุดเนาะก,ก็คือทางครูอาจารย์ของพวกเขาที่เดินทางมาจากประเทศไทยก็คือทางดรอ้อยเนาะและก็รดอุ่นอร์อุ๋งทีว่าให้มาเมื่อนี้เนาะนำเอาความรู้เต็มเปี่ยม มาเพื่อเผยแพร่มาเพื่อให้ครูอาจารย์เฮียจีดาของพวกเขาทุกๆคนได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ไม่ไม่เทคนิคไม่ไม่ที่ที่เราปรเคยรู้ก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้รู้ไปนําและที่ที่เรารู้ก็สามารถตัวยอดและก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะมือนี้ภาพภูมิใจที่สุดเนาะที่ว่าทางวกอาจารย์เนาะก็คือทางดรอุงดรอ้ยเนาะที่ว่าให้เกีย และการเสียตาราเวลาอันมีคุณค่าทั้งตัวตัวทั้งครอบครัวมายืมมาอย่างมาให้ความหูนําเอาความหูจากที่เปลียนก่เข้ามาตู้อของพวกเขาเนาะเข้ามาตู้บุคลากรคองทุเฮียนเข้ามาตู้ครูอาจารย์ทุกทุกคนที่ว่าเขาได้สัมผัสเนาะจากการเต้นกายเนาะเพือจะเอา,าเวล,ลาให้ยางเนาะแต่ว่าจากการเต้นกายบุคลิกภาพ บนมาแต่การเตะกายน้อยเบาการยู่การไปการนั่งการยืนอย่างต่างๆเจ้าที่เขาบอกเนะโอาพานมาว่าเขานั่งแบบนี้เขาได้แล้วเขาบางทีเขาก็โพธิ์ก็มีไม่บอเขายืนแบบนี้เขาได้แล้วเขา่างแบบนี้เขาได้แล้วเขามั่นใจตัวเองแนวนั้นเต้มือนี้นี้เป็นความยืวัภาพกลุ่ใจคือครูอ้ยเนาะคือมาคือยโรงเงียนในครูต้องเป็นอะไรในครูต้องเป็นโมเดีย นครูต้องเปลี่ยนแดดย่างเนาะให้กับไผให้กับนักเรียนถ้าห้างว่าครูเองิหรือว่าครูเองที่ให,ห้มาโรงเรียนนักเกรียนจะต้องทวงเขาแน่นอนอยู่แล้วเนาะฉะนั้นเขาขนาดเป็นครูเขาต้องงามเขาต้องล่เอ,อเรียกเขาต้องเป็นโมเดลของเขาเพราะว่าจะการเต้งกายเนาะทุกทิ้งทุกทิ้งทุกอย่างเขาเขาเ้าใจว่าอยู่ในห้องขเขาฮหดหน้าที่ใหญ่เขาฮหดหน้าที่สอน,นเขาสอนเราเนี่ยสอนให้ไผ แล้วเรารู้หัวข้อที่จะตรวจระบบมือนั้นเนาะอันนี้นี่ก็รควบใจควบมือดีๆควบใจสำรับอ่าเทคนิคไม่ไหมที่ว่ามือนี้ได้เห็นหูได้สัมผัสเนาะที่ว่าทางอ่าทางสองท่านเนะาะก็คือดรอุ๋งกับดรอ้อยที่ว่าให้คำตีพิณแนวทาง เนาะจ่าบุเคยฮูก็ได้ฮูจ้าบุเคยสัมภาษณ์ก็ได้สัมภาษณ์บางคนก็ได้ถือใหม่จับใหม่จัเทื่อ่ก็ได้จับใหม่มีนี่เนาะบุฮู้วิธีการจับใหม่อาจารย์เอกบุงู้คือการครอบใจหล,ลายๆเด้อเนาะผ่านมาจากเดนิจจับใหม่อยู่หน้าวิธีอยู่ตลอดแต่ว่าโอ้บุฮู้ว่าบางทีเนี่เขาจับแบบนี้จับแบบนี้นบนแบบนี้เขาบุู้คือกันเนาะแต่ว่ามือนีของหวมาโอ้เขาเขาว่า พื่อนบามาโอ้ดีใจหลายดีใจหลายที่ว่าเพื่อนมาเผยให้เขาเขาได้รู้เลยได้สัมผัสตัวจ,จริงเลยเนาะอันนี้สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดเนาะแล้วกระท้ายนี้นเนาะข้าพเจ้าคองมด้วยคณะทีมงานเจดานึ่งโตของผูวย่านทุกทุกคนเนาะ,ะกระโคะไวแตงเฮวันมายังทางองท่งทานที่ว่าเดินทางมาจากประเทศไทยก็คือทางขอนแก่นเนาะที่ว่ามาเอาความรู้ให้กระโคะให้การเดินท,เดนทางของเขาให้สวัสดีภาพเดินทางปลอดภัยมีความสุขกาย สบายใจคิดเงินขอให้ได้เงินคิดคำขอให้ได้คำโสงตาทุกขนาดทุกจริงท,ท,ท,ทุกอย่างแล้วก็ขอให้ขอฝากนอกฝากความภากความเฮงทั้งองค์เฮียนจีนิดาแต่ว่าทีมงานจีนิดาให้อยู่ในโอมโกดให้อยู่ในความภากความเฮงคงทั้งทองทานแนล้วก็คอบใจหลายๆ